ก็บ่ได้ถือขาตั้งกล้องมานำเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเลยเด้อค่ะ ฮูนี่เด้อ คือทรงสิบ่ โตบ่ค่อยใหญ่ปานเลยเด้อค่ะ ยึบ เฮาจะฮอดโตปูแล้วเด้อค่ะ บ่อยากขุดแฮงเนาะค่ะ มันละโดนถืกหลังมัน เห็นบ่คะนะ หลังมันอยู่บ่ อันนี้ค่ะ หลังอีปู นี่เด้อค่ะ ฮอดแล้วเด้อ ขุดฮอดฮูมาแล้วค่ะ บ่กล้า บ่กล้าอันเอาขึ้นแฮงเบะ ย่านมันอันถืกหลังมัน นี่ค่ะ มาแล้ว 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 จะบ่หนีบมือมันนะวันนี้ อีปูน้อยค่ะ ตัวผู้เด้อค่ะ อันนี้อีปูตัวผู้ ตัวแม่นะ มันจะเป็นอัน อ่องกระดองอีกแบบนึงค่ะ เป็นเอิกอีกแบบนึง มาเด้อ ยายกับหลานกับผู้ หาฮูกะปูอยู่ค่ะ ดีใจเด้ ขุดกะปูได้ละตัวหนึ่ง นี่เด้อค่ะ ทุ่งนากว้าง กว้าง กว้างค่ะ จ้าลูก เจอดิตัวนี้นี่ลูก เนี่ย โอ้ย มาทีนี่ ไม่ได้แล้วนี่ เนี่ย ไหนคุอยู่ไหนคุแล้วนะ
ไม่เห็น
เออ นู่นนู่น แม่จะเดินเอาไปไว้คุนะ
เอาไปดูใกล้ๆหน่อย
มาดูกันนี่ นี่มันตัวผู้นะ นี่ไง
ตัวนี้นะ
แม่ไปเก็บก่อนนะ
ระวังมันหล่น
ได้ ได้ ดูคุอยู่นู่น คุอยู่ไกลมาก มาขุดอันอีปูอยู่ทุ่งนา เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วแล้วค่ะ